นั่นแหละพวกเรา คนที่ป่วยก็ป่วยไป ผู้ที่ตายก็ตายไป ผู้ที่เจ็บไข้ก็เจ็บไข้ไปที่ผู้สนุกสนานเพลิดเพลินเฮฮาก็เพลิดเพลินเฮฮาไป โลกนี้มันเป็นอยู่อย่างนี้ สรุปแล้วก็คืออยู่ด้วย ความหลง อยู่ด้วยความหลง อยู่ด้วยอวิชชา คือตัวไม่รู้นะ ถ้ารู้แล้วก็ ปรินิพพานเข้าสู่นิพพาน ไม่หลง ออกจากความหลงได้ แต่พระอนาคา ออกจากราคะกับโทสะ ราคะเนี่ยตัดได้เด็ดขาด แล้วก็โทสะนี่หายขาด ไม่โกรธไม่ขุ่นเคืองกับใครทั้งหมด มองดูโลก รู้เท่ารู้ทัน มองดูใจของท่าน ท่าน ตัดขาดออกจาก ราคะกับโทสะ เพราะนั้นท่านไม่มาเกิดในโลกอีกเพราะตัดราคะได้แล้ว ตัวราคะเนี่ยเป็นตัวที่ น่วงเหนี่ยว วิญญาณสรรพสัตว์ทั้งหลายให้อยู่ในวัฏฏะ อยู่ในวัฏวนวัฏวนสาม กามโรครูปโรคอรูปโรคอรูปโลก นี่แหละ อันนี้แปลว่าวิญญาณ ยังยังวกวนอยู่ แต่พระอนาคามีตัดได้เด็ดขาดคือ ราคะกับโทสะ ยังเหลือแต่โมหะคือความหลง เพราะนั้นท่านจึงขึ้นไปอยู่ใน สุทธวาสห้าชั้น ท่านไปชำระความหลงอยู่ที่นั่นก่อน ขึ้นไปพัก ดู พักซักฟอก พิจารณาอยู่ที่นั่นก่อน จน จิตของท่าน รู้แจ้งรู้จริงแล้วก็ เข้าสู่นิพพาน ไม่มาเหยียบแผ่นดินอีกพระอนาคามี แต่นอกจากนั้นลงมาแล้วต้องได้กลับ วกวนเวียนลงมาอีก อย่าง พระสกทาคามีลงมาชาติเดียว แล้วก็ ภาวนา ตัดกิเลสได้ แต่ท่านลงมาเกิดมาเลือกเกิดได้ เพราะท่านเป็นผู้มีบุญพร้อมอยู่แล้วท่านลงไปเกิดที่ท่านจะไปเกิดที่ไหนจุดไหนอย่างไร เลือกลงเกิดได้ท่านมองซะก่อนท่านจึงลงมาเกิด พระโสดาบัน หนึ่งชาติสามชาติเจ็ดชาติ เอกพีชีโกลังโกละสตุคตะประมะ อันนี้คือพระโสดา ลงมาเกิดอย่างมากไม่เกินเจ็ดชาติ แล้วก็เข้าสู่ปรินิพพาน แต่ตามไม่จริง <laughs> ถ้าจะว่าแบบเศรษฐศาสตร์ หรือแบบคำนวณนะ พระสกทาคามีจะดีกว่านะ อย่างพระอนาคามีจะต้องขึ้นไปอยู่ ชั้นพรหมโอ้คงจะไม่รู้นานเท่าไหร่ แต่ถ้าบารมีของท่านแก่กล้าก็ยังว่านะวะ ท่านก็คงเข้าสู่นิพพานได้ถ้าขึ้นไปอยู่ชั้นพรหม ก็คงจะอยู่นานเหมือนกันนะเพราะว่าพรหมเนี่ยอายุยืนเหลือเกิน แต่พระโสดาบันเนี่ยก็ลงมาอีกหนึ่งชาติสามชาติเจ็ดชาติ ก็เข้าสู่ปรินิพพาน สรุปแล้วก็คือพระอนาคามีตัดกิเลสราคะกโทสะได้เด็ดขาด ยังเหลือแต่โมหะคืออวิชชายังติดอยู่ใน ใจของพระอนาคา ส่วนพระ สกทาคาและพระโสดาพระสกทาคาเนี่ยแปลว่ากิเลสทั้งราคะทั้งโทสะ ทั้งโมหะเบาบาง ไม่ถึงกับตัดขาดแต่เบาบาง พระโสดาบัน ยังหนากว่าพระสกทาคาแต่ว่า อย่างศีลห้าของพระโสดาบันเนี่ยเป็นศีลห้าโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องรักษาศีลแต่เป็นศีลอัตโนมัติ ไม่สามารถที่จะฆ่าสัตว์ โดยเจตนา ไม่ฆ่าสัตว์ฆ่าสัตว์ไม่ลง คิดแล้วฆ่าไม่ลง ใจเขาใจเราตัวเขาตัวเรา ขโมยเขาไม่ลง ไม่ประพฤติผิดในกามโดยเด็ดขาด ไม่มุสาโดยเด็ดขาดไม่ดื่มสุราโดยเด็ดขาด อันนี้คือศีลพระโสดาบันที่ศีลบริสุทธิ์ นอกจากนั้น นอกจากพระโสดาบันลงมาแล้วไม่แน่นอนทีนี้ พร้อมที่จะไปได้ทุกหัวละแห่ง ไปได้ทุกจุด ของวัฏวนใบนี้เพราะนั้นเรียกว่า วิญญาณเดียวท่องเที่ยวในวัฏฏะ วิญญาณดวงเดียวท่องเที่ยวในวัฏฏะ คือวิญญาณของเราเราไม่นับคนอื่นวิญญาณวิญญาณของเราเนี่ยใจของเราเนี่ย ท่องเที่ยวในวัฏฏะไม่มีที่สิ้นสุด ยาวนานเท่าไหร่ไม่มีใครที่จะกำหนดได้ สรุปลงแล้วก็คือให้พวกเรา คิดไว้อยู่เสมอว่า ความดีก็ดีความชั่วก็ดี อยู่กับตัวของเราทั้งหมด ไม่อยู่ที่ไหน เราจะเอาอย่างไร เราจะเอาชนะใจตัวเองอย่างไร ความดีกับความชั่วอยู่ที่ตัวของเราเราจะทำดีและเราจะทำชั่ว อันนั้นแหละอยู่ที่กับพวกเราทุกๆท่าน ให้ดูตัวเอง แล้วเราจะห้ามความชั่วของเราได้อย่างไร เราจะห้ามความชั่วของเราได้ยังไงบางทีความชั่วเนี่ยห้ามยากเหลือเกิน แต่จะทำความดีนั้นเราจะทำความดียังไงจะเข็นไปได้ยังไง อันนี้ก็ เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนเหมือนกัน เพราะว่าความชั่วเนี่ย เราจะห้ามได้เพราะเรามีสติ ถ้าเรามีสติเราจะห้ามได้เพราะนั้นจึงให้ ภาวนาให้มีสติอยู่กับตัวเองให้เฝ้าตัวเองให้เฝ้าใจของตนเอง ถ้าคนมีสติแล้ว นั่นแหละ ความชั่วทั้งหลายจะเข้ามาเราก็รู้อันนี้คือความชั่วคือความไม่ถูกต้อง เราจะไม่ทำในจุดที่มันเป็นความชั่วนั้น สิ่งนี้ที่เป็นความดีเราก็พยายามทำความดีให้มากขึ้นเพราะนั่นคือคุณงามความดี นี่แหละ สรุปแล้วก็คืออยู่กับตัวของเราทุกๆคน ที่จะทำดีหรือจะทำชั่ว ความดีกับความชั่วไม่อยู่ที่ไหนอยู่ที่ตัวของเรา ใจดวงนี้เราจะต้อง วกวนเวียนในวัฏฏะ เราจะทำอย่างไรจึงจะให้สั้นเข้ามาได้ ไม่ให้มัน วกวกวนเวียน ยาวนานจนเกินไป ที่พวกเราได้พบพระพุทธศาสนา ได้พบพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ได้พบพบแนวทางที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ชี้แนะชี้นำให้พวกเรา เพราะนั้นพยายาม พยายาม ดูตัวเองจะอยู่ที่ไหนจะไปที่ไหน ดีกับชั่วอยู่ที่ตัวของเราเอง เราไปที่ไหนดินฟ้าอากาศภูผาป่าไม้ จะไม่ทำความดีความชั่วให้แก่เราตัวของเราเองนะเป็นที่เป็นผู้ทำความดีและความชั่วให้ตัวของเรา เพราะนั้นให้เฝ้าดู ใจของเราไปอยู่ณสถานที่ใด ให้เฝ้าดูใจของเราด้วยสตินะ จะเห็นนะ วันนี้ก็ให้แนวความคิดสำหรับพวกเราท่านทั้งหลายนะ ไปอยู่ณสถานที่ใดถิ่นใดที่ใดนะ ก็ให้ดูตัวเอง ความดีความชั่วอยู่ที่ตัวของเรา รับพรอนุโมทนาให้พร